เป็นสาวบ้านนอกคอกนา ก้าวมาเป็นดาราชาวดิน บ่ลืมปลาร้าบ่ลืมบ้านนาบ่ลืมถิ่น ก่อนจะออกสิ้นแสดงกล่อมใจ เครื่องแบบคือชุดหมอลำ ลบใจที่ช้ำมายืนจับไมค์ เสียงพิณแคนยังซ่อนเอาไว้ในหัวใจ บ่เคยลืมไหล เพราะมา จากดิน เสียงหมอลำยังคงหล่อเลี้ยงในหัวใจ บ่เคยลืมไหล เพราะมา จากดิน
ยังคงแรงอย่างต่อเนื่อง คายอ้อ สามวัน ทะยานเข้าสู่สามล้าน ไม่ธรรมดา สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องครับป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทยสีเกตชาแนล สวัสดีพี่ยังแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ เอฟ ซี หลาดน้อยอุ๋งอิงสู้ขู่สู้คนเด้อครับเด้อ มาละครับพี่น้องปล่อยมาเป็นที่เสร็จสับเรียบร้อยเกือบจะฮอดชั่วโมงแล้ว ยังคงแรงอย่างต่อเนื่องนั่นคือภาพยนตร์ คายอ้อ อีก อย่างที่แรง กำลังมาครับนั่นคือเพลงเพชรชาวดิน ของหลาน้อยอุ๋งอิง เป็นหยังครับ เป็นซิงเกิลสุดพิเศษ ได้นำเอาไปเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ คายอ้อ ซึ่งกำลังมาแห้งอยู่ณขณะนี้ครับ ถือว่าเป็นหนัง ที่สร้างปรากฏการณ์ใหม่ ให้กับ โรงหนังต่างๆ ให้กับ ผู้ชมให้กับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ อย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน เป็นหนังเรื่องแรกครับ ที่นำ เอาคนต่างวัย เข้ามาอยู่ในโรงหนังด้วยกันได้ ถือว่าหยังครับ ถือว่าเป็น เป็นหนังเรื่องแรก ก็ว่าได้ ของภาคอีสานที่นำเอาคนต่างวัยนี่ คนที่บ่เคยเบิ่งหนัง ดึงเข้ามาเบิ่งหนังได้ นั่นก็คือคายอ้อ ตัวแปรสำคัญบ่ได้อยู่ที่หนังครับพี่น้อง ตัวแปรสำคัญที่นำพาเอาแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้สูงวัยหรือต่างวัยมาเบิ่งมาแยง เป็นไผไปบ่ได้นั่นคือหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง ส่วนมากเลยครับ แฟนคลับ เอฟ ซี หลาน้อยอุ๋งอิ๋งเป็นผู้สูงอายุ ซึ่งติดตามหลาน้อยอุ๋งอิ๋งมาตั้งแต่แรกเริ่มเดิมที หลายคนเข้ามาก็เว้าเป็นเสียงเดียวกันว่าติดตามหลาน้อยอุ๋งอิ๋งตั้งแต่มาหลังเวทีมาหลังฮ้าน หรือว่ามือมาออดิชั่นนั่นเอง นั่นคือหลายคนยังคงจำได้ครับ นี่คือตัวแปรที่เฮ็ดให้ผู้มีอายุได้เข้ามาเบิ่งหนัง ณ ปัจจุบันครับ ดึงเอา ดึงเอาเด็กน้อยมาพร้อม แฟนคลับ เอฟ ซี นี่ ถือว่ามีทุกเพศ มีทุกวัยครับ มีทุกสถานะสำหรับเด็กที่มีชื่อว่าอุ๋งอิ๋งรัตนพรเพชรบ้านแพง อย่างผลงานเพลงเพชรชาวดิน ตั้งแต่หนังเข้าโรงฉาย ผมเชื่อว่าหลายคนอยากจะไปฟังเพลงเพลงนี้ แต่มือนี้ครับ ได้ปล่อยออกมาแล้ว เอ็ม วี แบบเต็มๆ ณ ช่วงนี้กำลังเปิดเบิงอยู่ครับ อัดคลิปไปนำ เปิดเบิงไปนำ เพื่อหยังครับ เพื่อเป็นการสนับสนุน เพื่อเป็นการซัพพอร์ต เป็นกำลังใจให้ลูกสาวอีกทางหนึ่งครับ เบิ่งแล้วก็เว้นวรรคไปเฮ็ดอันอื่นก่อนค่อยมาเบิ่งใหม่ มันก็สิเป็นการหยังครับ เป็นการสนับสนุน ถ้าเบิ่งติดต่อกันหลาย ติดต่อกันไปเลยเนี่ยมันบ่ได้ครับ มันก็มีกฎมีระเบียบเนาะ ว่าต้องให้คะแนนอย่างงู้นต้องให้คะแนนอย่างนี้นี่ มันมีกฎมีเกณฑ์ของมัน แต่ตอนนี้ครับ ปล่อยมาหนึ่งชั่วโมงนี่แหละ เห็นจะได้เนาะ เรียกว่ากระแสแรงอย่างต่อเนื่อง คือกับหนังคายอ้อครับ มันบ่เคยมีปรากฏการณ์แบบนี้มาก่อน เป็นสิ่งที่น่าชื่นชม เป็นสิ่งที่น่า น่าหยังครับ น่าเคารพศรัทธา หลายคนเข้ามาเบิ่ง เพราะหยังครับ อยากรู้เรื่องของคายอ้อ หนังเรื่องนี้สอนให้เบิ่งในรูปแบบหลากหลายรูปแบบ บ่ว่าจะเป็นการผิดคายอ้อ บ่ว่าจะเป็นการ การคล้อง คล้องเฮือน บ่ว่าจะเป็นการที่จะประกอบในทางสุจริต เว้าง่ายๆดำเนินชีวิตด้วยรูปแบบที่ถูกต้องดีงาม ถ้าไผเฮ็ดบ่ดี ถ้าไผเฮ็ดบ่งาม ก็เป็นไปตามกรรมที่ได้กระทำมา นั่นล่ะครับ สิ่งที่สอนในหนังเรื่องนี้ ผู้ใดยังได้เคยไปเบิ่ง ก็ฟ้าวไปเบิ่งครับ ยังบ่ทัน ยังไม่ทันสาย ฟ้าวจับจองตั๋วไปเบิ่ง เบิ่งหนังไปนำ ฟังเพลงหลาน้อยอุ๋งอิ๋งไปนำก็ได้ครับ มื้อนี้ครับหลาน้อยอุ๋งอิ๋งพร้อมทีมงานนักแสดงเนาะไปพบปะมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทางกับมหาสารคาม ถ้าจำบ่ผิดน่าจะเป็นห้างเสริมไทย เพื่อไปพบปะแฟนคลับ เอฟ ซี ด้านหน้าโรงหนัง ยังมีสิ่งดีๆสิ่งงามๆให้กับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้เบิ่งได้แย่เอาคลิปนี้ฝากต้อนเอาไว้แต่เพียงส่ำนี้ครับพี่น้องสิไปฟังเพลงหลาน้อยอุ๋งอิ๋งต่อพ้อกันคลิปหน้าสบายดีครับผม